สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพันทิพย์ Channel ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้มาเอาแนวทางมาให้ ชุดเลขวิ่งจ้า ลงไปให้แล้วงวดที่แล้วแล้วเนาะ มา อันนี้ก็คือ อันนี้เลขวิ่งสูตรที่ 1 อันนี้สูตรที่ 2 ลืมเขียนให้ เดี๋ยวก็สิได้จำได้ว่าสูตรใดเข้า สูตรที่ 1 ที่ 1 อันนี้สูตร 2 มาเบิ่งว่าสูตร 1 สูตร 2 สูตรใดสิเข้าเด้อพี่น้อง เคยเข้าบ่ งวดใดมันเข้า เดี๋ยวแป๊บนึง งวดนี้ งวดเมื่อกี้มันออกอีหยัง 202 กับอีหยังพี่น้อง ออกอีหยังวะ 66 โอ้ยเนาะ เข้า 1 เข้าที่ 1 1 แต่งวดนี้บ่เข้า งวดนี้หลุดเด้อพี่น้อง แล้วก็มางวดนี้ 84 เบิ่งมันสิเข้าบ่ <coughs> แล้วก็มาสูตรนี้ สูตรนี้นี่เข้า เข้าอยู่ หวยมันออก 66 แม่นบ่ กับ อันนี้คือบน บนมันเลขออก 202 ล่าง ออก 66 เข้าที่ 6 สูตรก็คือสูตรนี้ สูตรที่ 1 จ้ะ อันนี้สูตรที่ 1 อันนี้สูตรเราสูตรที่ 1 อันนี้สูตรที่ 2 โอเค ไม่งงกันเด้อพี่น้อง บ่งงเนาะ มา สิมาจับเลขนี่ให้ ว่ามีเลขหยังนี่แน่เด้อ โอเค ได้มาแล้ว ได้มาแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่มเติม 8 นะจ๊ะ มีเลขอะไรมั่ง เดี๋ยวเขียนให้เลย ไม่รอช้า บ่ต้องรอช้าพี่น้อง มาเขียนให้เลย ข่อยเป็นคนสุรินทร์เด้อ สุรินทร์ สุรินทร์คนอีสาน สุรินทร์ อำเภอรัตนะ อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆ ไอ้หลักกิโล ที่เขาขอหวยอ่ะพี่น้อง มี 8 หยังวะติ บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ 85 88 ตัวหน่อยบ่ เห็นนี่ดอกเนาะ เขียนตามบรรทัดนั่นน่ะ 1 84 87 83 กลับแน่เด้อพี่น้อง กลับเอา งวดที่แล้วก็ให้มาติด 0 เห็นบ่ มันก็เข้าอยู่ ได้ 20 เข้าตกกลับ แต่ซื้อจั่งใดมันก็คุ้ม โอเค เรียบร้อย มา 4 บาดนี้ 8 หลัก 4 แม่นบ่ เดี๋ยวเด้อ หน่อยขอมึงก่อน มีหยังวะติ 14 94 42 46 45 48 ตรงกันอยู่ ตรงตัวนี้ 48 46 มีจักคู่ 47 โอเค มีแค่นี้ละ 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 เอา มี 8 ตัวนี้ 1 9 4 42 เดี๋ยวหลุดไป 46 47 48 43 โอเค นี่ล่ะค่ะ เห็นชัดบ่ เอา มันตัวหน่อย แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ บนล่าง หลัก 4 วันนี้ได้สูตรเลขวิ่งมาอีก มา ได้สูตรเลขวิ่งมาอีก มา มันสิเข้าบ่ มาสูตรนี่ มันเข้ามาประมาณ 6-7 งวด พี่น้อง เลขวิ่งรุ่นนี่ แล้วก็เสียมาลงให้นี่แหละ แต่บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกพี่น้อง เพราะหยัง ขี้คร้าน <laughs> ขี้คร้านคิดเลขอะ บ่ได้เอามาคำนวณเฮ็ดให้มึง แต่สิเอามาลงให้เลยเฮ็ดไว้แล้วนะ แต่สิมานั่งเฮ็ดในวิดีโอต่อหน้าก็ บ่ได้สมองมัน บ่ปรับ สมองมันบ่ได้เร็ว คิดเลขบ่ได้เร็ว ต้องเฮ็ดหลักไมค์มันจั่งได้ คิดจั่งได้พิจารณา เลขวิ่งอันนี้สูตรที่3เด้อพี่น้อง สูตรที่3เข้ามาหางวดแล้ว ประจำวันที่16เดือน10เมื่อใกล้สิสิ้นปีแล้วเนาะแป๊บเดียวหนึ่ง แป๊บเดียวหนึ่งสิปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ท่านมีเงินมีทอง แป๊บแป๊บสิ้นปีสิ้นปีแล้วโอ้ยยังเนาะ ง่ายดิ เลขวิ่ง3ตัวมา1ตัวนะ3ตัว3ตัวมา1ตัว3ตัวมา1ตัวแล้วก็ มี4มี9มาดูว่าจะมาไหมอันนี้คือบนนะ อันนี้คือบน ถ้าเข้าล่างก็ถือไม่เข้านะคะอันนี้คือบนนะ มี4มี9มี2โอเคอันนี้สูตรที่3คืออันนี้คือเลขบน มา เขียนให้เขียนสูตรอันนี้ให้พี่น้อง มี2ใบคนนี้นี่มาสอนกัน มาเขียนให้สูตรที่มันเข่างวดที่แล้วมันเข่า02บนล่างใช่ล่ะเดี๋ยวให้มึงก่อน นี่ ที่เขียนสูตรนี้ให้เด้อนี่ สูตรที่มันเข่านี่ ว่ามีหยังนี่เนี่ย ว่ามีอะไรมั่งบนล่างนะบน ล่าง ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องพันทิป Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆพอดู คนติดตามไม่เยอะมันก็จะทำให้เราท้อก็ไม่อยากจะลง มันจะทำให้เราไม่อยากจะลง YouTube ไม่อยากจะลงหวยอีกอะไรอย่างเงี้ย ฝากติดตามด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจลงให้นะคะจะได้ไปหาแนวทางที่เด็ดๆก็คือแอดก็พยายามหาเลขเด็ดๆมาลงให้นะคะถ้าได้เลขดีๆก็จะมาลงให้ทันทีเหมือนงวดที่แล้วได้ติดศูนย์ก็รีบลงให้เลย แต่ลงแบบรีบๆก็เลยไม่ได้คัดอะไรมา วันที่16 เดือน10 66 อันนี้บนล่างมีอะไรมั่งก็ละมันก็อาจจะเยอะหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ค่อยมาคัดเอานะเพราะสูตรเพราะมันมาตามสูตรสูตรมันเยอะมาก คือสูตรมันเยอะอะ ก็ได้มา 4 5 6 8 3 5 8 1เพราะมันเยอะเยอะใครจะไปซื้อไหวเนาะก็เข้าใจ เดี๋ยว แอดจะมาคัดให้อีกทีหนึ่งถ้าเราได้เลขดังๆมาเราก็มาคัดเอาเฉพาะตัวมันเด่นได้หลัก8มาเราก็มาซื้อแค่หลัก8ได้หลัก0มาซื้อเอาหลัก0เราไม่ต้องไปซื้อเอา ซื้อทั้งหมดมันไม่คุ้มอยู่แล้วมันเยอะเกิน เพราะแอดเขียนตามสูตรนะทุกคนแอดไม่ได้เขียนเองก็คือไม่อยากให้เยอะแต่ เดี๋ยวแอดจะมาคัดให้อีกทีนึงนะ เข้าใจกันเนาะ4 5 4 8 4 1 4 4 4 7 5 5 5 8 5 1 5 4 5 7แล้วก็6 5 6 8 6 1 6 4 6 7 8 5ก็คือตัวเดียวกันนะคะถ้าตัดออกอันไหนตัวเดียวกันแล้วก็ตัดออกไปเลย8 5 8 8อ้าวตรงกับสูตรนั้นพอดี8 1 8 4 8 7 3 5 3 8 3 1 3 3 4 3 7โอเคมีแค่นี้ค่ะ มีแค่นี้ทุกคน บนล่างเอาให้ดูชัดๆ ไปจับเอาเองก็ได้นะคะ ไปจับเอาเองก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องไปจับเอาเองก็ได้นี่ ถ้ามักตัวใดก็จับเอาค่ะ บนล่างงวดที่แล้วมันเข้ามาสองสามงวดแล้ว ถ้ามักหลักสี่ก็เล่นแต่หลักสี่นี่จ้ะ มันก็สิมีประมาณนี้ละ หลักสี่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคู่เองจ้ะ ถ้าได้หลักห้าหลักหกมาก็เล่นเอาแต่หลักหก หลักแปดก็เล่นเอาแต่หลักแปดพี่น้อง เพราะว่าเลขมันหลายโต มันก็คือว่าล่ะ แอดเขียนตามสูตรเนาะ แล้วก็มาสิให้หลักร้อยเด้อ หลักร้อย อันนี้ร้อยบนเด้ หลักร้อยบน เพื่ออยากซื้อสามตัวนะ เนาะ หลักบน เอ้ย หลักร้อย หลักร้อยบนมีหยังวะติ มีหก มีเจ็ด เดี๋ยวจั่งไปขัดอีกเทื่อหนึ่ง แปด ศูนย์ อันนี้หลักร้อย หลักร้อยบนนะจ๊ะ บน หลักร้อยบน ว่าเข้าบ่เข้า งวดที่แล้วเข้า เข้าสอง มันออก 202 เข้าหลักร้อยเด้อจ้ะ แต่บ่ได้ลงให้พี่น้อง แอดบ่ได้ลงให้ ก็สูตรนี่ นี่ นี่ สอง สาม สี่ เข้าที่สอง หลักร้อย นี่ละ ลงให้แล้ว มันสิมาบ่ แล้วก็มีแค่นี้ละพี่น้อง เลขมีหยังหลาย เดี๋ยวแอดสิไปหาตามเลขเด็ดๆ เลขดังๆ ที่เคยเข้ามาลงให้เด้อพี่น้อง นี่ นี่ อันนี้ก็คือวิ่งรูด โอ้ หยังเนาะ คือวุ่นวายแท้ <laughs> จ่มคนเดียว วุ่นวายอยู่คนเดียว <laughs> บน วิ่ง มาหนึ่งตัว สามตัวมาหนึ่งตัวเด้อพี่น้อง สามตัวมาหนึ่งตัว แคปหน้าจอไว้ อันนี้ก็สองตัวมาหนึ่งตัวนะ แล้วก็ด้านหลัง อันนี้ก็สองตัวมาหนึ่งตัว โอเค เดี๋ยวแอดให้แอดไปคำนวณเลขอีกก่อน โอ้ แต่เฮ็ดมาแล้วล่ะว่าเลขไอ้สูตรที่มันเคยเข้า เดี๋ยวแอดสิเอาลงให้คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอคำนวณเลขก่อน คันเฮ็ดให้เบิ่งตอนนี้ก็เฮ็ดบ่ได้ สมองปรับบ่ทันพี่น้อง ต้องขอไปนั่งเฮ็ดสมาธิจั่งสิเฮ็ดได้ สูตรเลข โอเค แคปหน้าจอไว้พี่น้อง เอาไปเลือกซื้อไว้ เอาไปเก็บไว้ ไปเบิ่งยูทูบช่องอื่น ช่องดังๆ เขาได้เลขเด็ด เลขเด็ด เลขหยังมา เฮาก็มาจับใส่เอาก็ได้ โอเค แอดฝากกดไลค์ กดติดตามช่องพันทิพย์ Channel ด้วยนะคะ สวัสดี FC ทุกคน ขอให้ FC ทุกคนโชคดี ทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ ถูกรางวัลที่ 1 ซื้อหวยก็ขอให้ถูกรางวัลเยอะๆ นะคะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ